เอาไว้บ่ได้กัดเขากินเขา
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเห็นคุณลุงเพิ่นหาอีหยังอยู่นี่เพิ่นบอกว่าเอาไว้มันกะกัดเข่าเพิ่นว่าหาหอยบ่ครับ
หอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่นะครับพี่น้องครับได้หลายแล้วบ่ครับคุณลุง
ครึ่งกระตาน้อยแล้ว
บ่ใส่ละเบิ่งครึ่งครึ่งกระตาหน่อยหลายปานใดตัวใหญ่บ่ครับ โอ้คือมีแตะบักใหญ่ๆแต่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งดีๆเด้ออุ้ย
หน่วยใหญ่
ใหญ่เนาะ อุ้ยซ้ำหอยโข่งเหมือนตัวนี้เนาะแต่ว่านี่เป็นหอยเชอรี่บ่ครับเนี่ย
เออ
โอ้สุดยอดเลยเนาะ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วบ่ครับเนี่ย
ครับ
มีมีปลานำบ่ครับ
ก็มีแน่อยู่
อืมได้บ่ปลา
ปลามันจับมาได้
มันแล่นหนีบ่
เออ
เอาคือยังมันน้ำหน่อยๆนึงมันแล่นไปทางไหน
บ่ได้น้ำมันกวงเติบได้นี่
บ่แต่ว่าหอยมันเอาง่ายเนาะ
อ่า
ก็เลยเอาหอยก่อน
ไปก่อน
ครับ คุณลุงนี่อยู่บ้านไหนคุณลุง
มาดู
อยู่บ้านดูบ่
นี่มาดูตะเกตนี่
โอ้บ้านดูใกล้ๆนี่บ่บ้านดูนี่ตำบลหยังครับ
เออมาดูหมู่สอง มาดูหมู่สองตำบลตะเกต
อ๋อตำบลตาเกษอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
แมน
อุ้ยหลายข้างนอกเจ้าจับขึ้นมาทีละกำทีละกำเลยเนาะ
มันก็แน่เห็นได้ดำคือลือเลย
โอ้ พ่อดำพุ่นอ่ะมีแตะบักใหญ่ๆพร้อมเนาะ
เออ
เอาไปเฮ็ดจังไดกินคุณลุง
ไป ลวกแล้วก็บดี คั่วเอาตามันออกอะเอาไปขาย
โอ้เอาไปขายให้ร้านส้มตำเพิ่นบ่
จ้า
หรือไปขายตลาด
ตลาดแล้ว
อืม บ่ได้เฮ็ดกินเองบ่ครับเอาไปขายบ่หาไปขายบ่
ลังเทื่อกินเองน้ำ
อ๋อคันมันเหลือกินก็จังขาย
เออ
อืมคุณคุณผู้ชมครับนี่
เลือกขายก็จะกิน
หาคุณลุงเพิ่นหาหอยอยู่ในหน้าเพิ่นนี่นะครับพี่น้องครับ
เออ
เพิ่นบอกว่ามันขอนมันมันไม่ตอมอยู่หม่องนี้เนาะมันขอนเนาะ
เออ
ขอนมันก็มาตอมอยู่นี่ย่างหลายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่นกปากห่างคือบ่มีครับแถวนี้
มาตัวมังหัน
มาอยู่บ่มาเป็นฝูงบ่
เป็นถุงเลย
เอ้าบ้านนี้คันคันมันมันมานี่หอยหมูนี่คือสิเหลือคันมันมันมาเบิดได้เนาะมันกินเบิดได้เนาะนี่เนาะ
ไว้แล้วเอาขึ้นในหลังกระแทวเลยโอ้ยย่างย่างขึ้นมันไม่ใช่เกลือบูดน่ะ
บ่
บาด
บาดเลยบ่โอ้นกนกบ่มันเอาขึ้นมา
เออ
นกมันเอาขึ้นมาในคันแท่หน้าเฮานี่บ่
เออ
โอ้วังใดๆนี่บ่ครับมันมา
เออวังช่วงวัง ที่หามือวังหันละ
คันมันมามันก็มาเป็นฝูงเลยเนาะ
เป็นฝูงแล้ว
เอาคุณลุงเอามาให้ผมเบิ่งใกล้ๆแน่อันกระตานั่นอันกระตาหอยน่ะมาเดี๋ยวสิเบิ่ง
อืมเอา
สิให้คุณผู้ชมเบิ่ง
ลงคลิปเลย
เอ อให้คุณผู้ชมเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับอ้าวนี่แหละครับพี่น้อง อุ้ยหอยเชอรี่ที่คุณลุงเพิ่นหาครับพี่น้องครับมีแต่หน่วยบักใหญ่ๆครับคุณผู้ชมครับ
มันกำลังที่เขาไง
บ่จังน้อยนี่น้ำแห้งมันเข้าง่ายเลยบ่
อืม เขาไงสิ
คันเฮา
กำลังเริ่มแล้ว
เฮาไปเอาไปขายนี่เขารับซื้อเฮาจังไดครับคุณลุงครับ หืเขารับซื้อจังไดครับ อันรับซื้อแบบใดที่เฮาต้มแล้วก็
โลละ
บ่เขาเขา
ร้อย เอ้ยโอ้ย
เขารับซื้อเป็นกิโล
หกสิบ รับซื้อเป็นโลแล้วแต่ซื้อแล้วแต่พี่น้องที่ซื้อ
โอ้ คือว่าคันเฮาต้มไหนมันอยู่จังไดเปิดให้ผมเบิ่งมึงดูมันอืม
หื โอ้ยเนาะ
เขารับซื้อนี่โลละหกสิบบาทบ่ครับ
นี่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 
โอ้ผุนมันอยู่จังสั่นบ่ครับ
นี่ดิ
โอ้บ่
มันกำลังเขาง่ายดิ
อืมจักหน่อยน้ำแห้งมันเข้าง่ายเลย
เขาง่ายดิ
อืมครับครับ โอ้พุ่นนั่นนี่นะครับ พี่น้องครับ โอ้ได้หลายแห้งครับพี่น้องมีตรงหน่วยบักใหญ่ๆครับพี่น้องครับ
มองเดียวเด้
เอา
มองเดียวจับไปท่านเบิด
เอาละครับ บ่โอ้เอาขอบคุณหลายๆด้วยครับ
เออ
คุณลุงครับขอบคุณครับเอาขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ
บาย
ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ